เป็น
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ
ไฟล์ภาพเป็นของใคร
ได้ได้ภาพเป็นอะไร
ไฟล์ไฟล์ไฟล์รูป
ไฟล์ภาพของใคร
ไม่บอกครับ
ไม่ถ้าถ้าเอาไปทำนี่ไม่ผิดนะ
คุณถ่ายหรือเปล่าวันนั้น
ไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายคุณก็ต้องคุยกับเขานิดหน่อย
อ่า
นี่ผมก็เป็นเรื่องของผมเลยเออพี่ก็อย่างว่าอย่าไปพูดเดี๋ยวของใครนะ
แต่เขาส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะ
อ่า
กระจายเยอะเลย
เยอะมาก
กระจายเยอะเลยภาพเนี้ย
ไม่มีใคร
เก็บไว้อยู่เก็บไว้
อันนี้ผมเรียนตรงๆนะครับคือเอาล่ะพวกคุณจะอ้างว่าเป็นลิขสิทธิ์ก็แล้วแต่คุณแต่ว่าผมก็ถ่ายของผมอ่ะผมก็มีของผม
ผมก็ไลฟ์สดผมก็ถ่ายผมให้ทุกคน
เกิดเขาไป
ครับพี่ยูทูบเบอร์ครับใครถ่ายก็ตามนะครับอย่าไปยึดมั่นกับมัน
ใช่
อย่าไปยึดมั่นกับมันมันเป็นมันเป็นเรื่องของการเผยแพร่เผยแผ่ถูกไหมครับออกไปเพราะฉะนั้นผมคิดว่าใครมีหัวอย่างไรก็เอา
เอาเลยนะ
แล้วแต่ท่านนะผมคิดว่าพี่ยูทูบเบอร์ที่ถ่ายก็อย่าไปหวงเพราะภาพพวกนี้มันเป็นภาพที่แพร่หลายไปแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมไม่อยากให้มองลิขสิทธิ์นั่นเองนะ
งั้นเดี๋ยวทำใส่กรอบขาย
อ่าแต่ผมก็ไม่ทราบนะนี่ไปดูพินิจแต่ว่าต้องไม่มีอย่ามี
ไม่มีโลโก้
ผมตรงนี้นะครับ
สบายมากครับ
อย่านะเอออ่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ฟรีนะครับย้ำนะครับฟรี
ฟรีครับ
ใครที่บอกผมเป็นจำหน่ายนี่ไม่จริงนะครับฟรี
ขอบคุณครับ
ครับโอเคครับโอเค
ขอบคุณนะคะ
ต้องคิดมากอะเนี่ยขอไปเรื่อยๆจะทำยังไงอ่ะ
ผมผมขอเสนอให้ทนายทำเป็นไฟล์แล้วให้เขาไปดาวน์โหลดเอา
ก็แล้วแต่ครับแต่ทีนี้ผมกลัวว่าเอาเป็นไฟล์ไปเนี่ยเขาอาจจะไปดาวน์โหลดจำหน่ายต่อผมก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกเมื่อกี้พี่เมื่อกี้ก็ถามว่าเขามีภาพของเขาอยู่แล้วเนี่ย
อยู่
เขาทำได้ไหมเรื่องของคุณเพราะผมคงไม่ก้าวก่าย
กินข้าวอยู่ฟังพี่
แต่ถ้าอยากให้แบบนี้ผมนะอันนี้ถือว่าลิขสิทธิ์ผมนะที่มียันอ่ะอ่าของผมคุณก็ไปหาครูบาอาจารย์คุณลงเองก็ได้แล้วแต่คุณเอานะแล้วแต่คุณที่ผมภาพก็อธิษฐานจิตโดยท่านพระครูโสพลคติพลากรท่านอาจารย์แจ๋วนะครับคุณอาจจะไม่ให้ครูบาไหนแล้วแต่ท่านผมมองว่าอย่ามองว่าเป็นเรื่องลิขสิทธิ์มันอยู่ที่ว่าใครมีไอเดียก็ทำไปนะครับนะประมาณนี้
ครับขอบคุณครับ
อันนี้ต้องให้ผมเปลี่ยนใส่ใช่ไหมทำไงดีวะนะโอเคขอบคุณนะครับทุกท่านครับเบื้องต้นตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปดูนู่นก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูเด็กๆรำนะคะ
ทนายจะเป็นเสื้อแล้วครับ
คิดว่าจะต้องสวมทับเลยดีไหม
ขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ